คือว่าข้างบนนี่พร้อมขายแล้ว
อื
ครับ
ม
อันนี้
แบบนี้อีกจัก อีกจักเดือนนี่เราจั่งสิพร้อมขายนี่ครับพี่
ก็ก็บ่เหิงครับ เพราะว่ามันมาจาก เพราะว่าเบิ่งเบิ่งสีเพิ่นก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ
อ๋อ
จาก จากขนหยองกลายเป็นขนเรียบ
อา อา
ครับเพราะขนหยองนี่จะมีพยาธิมีโรค
ขนหยองนี่ มีพยาธิ มีโรคครับผม
ครับ อืม
อืม
อันนี้จะเป็นแบบขนเริ่มเริ่มเริ่มจะเรียบเริ่ม
ครับ
คือว่าเริ่มจะขาวแล้วนะครับ
อา
กำลังสิงาม
ครับมันมันครับ
กำลังสิงาม ไปเบิ่งทางพู้นก็ได้ครับ อืม พู้นน่ะ ย่างไปเบิ่งเลยครับ <chuckles> ของแท้เดะ อยู่พู้นแฮ่งใหญ่กว่านี้ครับ ใหญ่กว่านี้ประมาณ
ก็ประมาณประมาณร้อยแหละครับคือว่าจั่งซี้เราเอาเข้ามาใหม่
สองเท่า
สีสันมันยังบ่สวย เพราะว่ามันยังมีพยาธิอยู่
เป็นแม่ยังพร้อมยังบ่ทันพร้อมทับมัน
ครับ คือว่าเรายังจำหน่ายบ่ได้
อาครับผม
ครับ
ท้องใหญ่บ่ตัวนี้
ครับ เพราะมันยังขนหยองอยู่
<coughs>
คือว่าต้องให้ต้องให้บ่มีพยาธิมันจั่งส่งลูกค้าได้ เพราะว่าเอาไปให้ลูกค้าเพราะว่าเลี้ยงยาวยาวนะครับบ่ต้องไปป่วยนะครับนั่นล่ะเพื่อจั่งซี้คือว่าเอาเข้ามาใหม่ครับก็คือว่าเฮ็ดยาเฮ็ดหยังเบิดแล้ว
อืม
ถ้ามันยังขนหยิกขนหยองอยู่เราก็ต้องเฮ็ดใหม่
โอ้ ซ้ำ ซ้ำว่าซั่นเถาะ
ซ้ำครับ
อาครับ
เพราะตัวใดตัวใดบ่งาม ตัวใดยังมีพยาธิอยู่ เป็นซึมเป็นหยังอยู่เราก็ต้องเฮ็ดใหม่ครับ
อืม ครับผม
อา
<chuckles>
อุปกรณ์ใหญ่เนาะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์จากจากแอฟริกาครับตัวนี้ ตัวอยู่ข้างบนจะเป็นของออสเตรเลีย เพราะมันจะมีสองอันสองพ่อพันธุ์สามพ่อพันธุ์อยู่หั่นครับ
อืม ฝั่งนี้กับฝั่งนั้นนั่น อั่น อ่า ประมาณเดียวกันบ่ครับ อายุประมาณเดียวกันบ่ครับ
อายุประมาณเดียวกันครับ เพราะว่าจะเป็นแม่สาว
อ๋อเป็นชุดเดียวกันเนาะ เขาเอิ้นชุดเดียวกัน
ครับตัวนี้ท้องครับ
อืม แสดงว่าเราจากข้างล่างเสร็จแล้ว เราจะย้ายขึ้นข้างบนแม่นบ่ครับข้างบนนี้เนาะ
ครับ ข้างบนฟาร์มใหญ่ครับ
ข้างบนฟาร์มใหญ่เนาะ
ครับ
อา ทีนี้รา ราคานี่ก็สิมีหลากหลาย
ครับ
ราคาหลากหลายต้องมาถาม ต้องมาถาม
ถามเจ๊น้อยครับ
อ่าต้องถามเจ๊น้อยเนาะเออ
ครับ ถามผู้จัดการครับ
ถามผู้จัดการ <chuckles>
ครับ
อืม
เพราะว่าเราจะตัวใดมันเป็นสัตว์ คือว่าเราก็ต้อง อั่น หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ผสม หรือว่าจะเอาตัวข้างบนผสมจั่งซี้นะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีสองพ่อพันธุ์ครับ ครับ เพราะว่าจะเป็นแม่ท้องครับ